โครงการขับเคลื่อนเครือข่ายตำบลคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา นายนรภัทร รัตนวรายุทธ ปลัดอาวุโส อำเภอโคกสำโรง พันตำรวจเอกภูการวิก โชติกเสถียร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเพนียด พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและจราจรอำนวยความสะดวกอีกหลายท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด ข้าราชการประชาชนจิตอาสา อสม.ประจำตำบลเพนียด พร้อมกันณองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด เพื่อรอให้การต้อนรับ เวลาต่อมานายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เดินทางถึงบริเวณพิธีจัดงาน ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรีพร้อมคณะเดินทางถึงบริเวณจัดงาน องค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับและทำพิธีเปิดร้านค้าชุมชนตำบลเพนียด เดินเยี่ยมชมสินค้าของชุมชนตำบลเพนียด ทักทายหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด จากนั้นได้พบปะกลุ่ม อสม.จิตอาสา และได้ให้ข้อคิดคติการทำงาน จากนั้นได้เดินขึ้นห้องประชุม นายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี กล่าวต้อนรับ และนายพิชัย เชนชาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน พิธีกรเรียนเชิญ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนเครือข่าย ตำบลคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และบรรยายพิเศษเรื่องการสร้างเครือข่าย ตำบลคุณธรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มเป้าหมายตามโครงการขับเคลื่อนเครือข่ายตำบลคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเพนียด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับต่างๆ และเพื่อสนับสนุนโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมการขับเคลื่อนตามโครงการขับเคลื่อนตำบลคุณธรรมนำการพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนองแท่นสูงเนิน ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจลพบุรี สี่เจ็ด รายงาน